สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกๆท่าน สาระชีวิตต่างแดน bySA วันนี้ จะมาพูดถึงประโยชน์ของต้นลิ้นมังกรกันค่ะ หลายๆคนเคยสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมหลายๆบ้านถึงชอบปลูกแต่ต้นลิ้นมังกร และส่วนมากจะปลูกให้อยู่ในบ้านหรือมุมใดมุมหนึ่งในส่วนของในบ้าน วันนี้สาระชีวิตต่างแดน bySA จะมาไขข้อสงสัยให้กับทุกๆท่านในคลิปนี้กันเลยจ้า เชื่อว่าหลายคนน่าจะพอคุ้นหน้าคุ้นตาและชื่อของเจ้าต้นนี้กันดีอยู่แล้วนะคะ สำหรับต้นลิ้นมังกรหรือชื่อภาษาอังกฤษที่เรียกว่า Mother-in-law Tongue เป็นพืชล้มลุกมีเหง้าใต้ดิน ใบแทงขึ้นจากเหง้าออกมาเป็นใบเดี่ยวๆ ต้นนี้ดูแลง่ายมากเลยค่ะ แถมยังฟอกอากาศให้กับห้องภายในบ้านด้วยค่ะ ส่วนการดูแลและรดน้ำต้นลิ้นมังกรนั้น หากวางไว้ในที่ร่มก็สามารถรดน้ำได้อาทิตย์ละ1ครั้ง แต่ถ้าวางไว้ข้างนอกหรือบริเวณที่มีแสงแดดส่อง สามารถรดน้ำได้อาทิตย์ละ2ครั้งก็ได้จ้า และต้นลิ้นมังกรนี้ยังเป็นต้นไม้มงคล เหมาะสำหรับการปลูกไว้ภายในบ้านหรือบริเวณบ้านก็ยิ่งดีเลยค่ะ ใครที่ชอบต้นลิ้นมังกรนี้อย่าลืมไปหาซื้อกันนะคะ และใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง จะได้รับชมคลิปใหม่ๆได้ทุกวัน วันนี้สาระชีวิตต่างแดน bySA ขอลาท่านผู้ชมและผู้ฟัง เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากันจ้า